แน่นอน นี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำเกี่ยวกับ T แปดสิบสี่ Oplot M ปี สองพันยี่สิบห้า ในภาษาไทย ขีดขีดขีด รถถังหลัก T แปดสิบสี่ Oplot M คือหนึ่งในสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยที่สุดของยูเครน และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้รถถังรุ่นนี้ยังคงเป็นหัวหอกสำคัญของกองทัพยูเครนในการรักษาความมั่นคงของประเทศและการยับยั้งภัยคุกคามจากภายนอก ด้วยสมรรถนะการรบที่โดดเด่นทั้งในด้านการป้องกันอาวุธและการเคลื่อนที่ทำให้ T แปดสิบสี่ Oplot M เป็นหนึ่งในรถถังที่ทั่วโลกจับตามอง T แปดสิบสี่ Oplot M ถูกพัฒนาขึ้นจากพื้นฐานของ T แปดสิบ ซึ่งเป็นรถถังที่เคยอยู่ในสายการผลิตของสหภาพโซเวียต แต่วิศวกรยูเครนได้นำมาพัฒนาใหม่จนกลายเป็นรถถังที่มีระบบการควบคุมดิจิทัลที่ล้ำหน้า และมีความสามารถในการรบที่เทียบเคียงกับรถถังระดับโลก เช่น Leopard สอง เอ เจ็ด ของเยอรมัน หรือ เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams เอฟ วี สาม ของสหรัฐอเมริกา หนึ่งในจุดเด่นของ T แปดสิบสี่ Oplot M คือเกราะแบบ Modular Composite และระบบป้องกันแบบ Reactive Armor ที่เรียกว่า Duplex ซึ่งสามารถรับมือกับกระสุนเจาะเกราะแบบ Heat และ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส ได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังติดตั้งระบบป้องกันแบบ Active เช่น Zaslon ซึ่งช่วยป้องกันขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่ถูกยิงใส่ในระยะใกล้ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ T แปดสิบสี่ Oplot M ได้รับการอัปเกรดเพิ่มเติมทั้งในด้านระบบควบคุมการยิง โดยมีการติดตั้งระบบควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมกล้องตรวจจับกลางคืนและอินฟราเรดที่ช่วยให้ผู้บังคับการสามารถตรวจสอบเป้าหมายได้ในทุกสภาพอากาศ รวมถึงเวลากลางคืนด้วย ในด้านอาวุธ T แปดสิบสี่ Oplot M ใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะและขีปนาวุธนำวิถีจากลำกล้องได้ นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร บนป้อมปืนเพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากทหารราบและโดรน ขุมพลังของ T แปดสิบสี่ Oplot M คือเครื่องยนต์ดีเซล เค เอ็ม ดี บี หก ที ดี สอง ขนาด หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าที่ช่วยให้รถถังสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในภูมิประเทศทุรกันดาร นอกจากนี้ยังสามารถข้ามน้ำลึกได้โดยไม่ต้องเตรียมความพร้อมมาก ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบในการรบในพื้นที่แถบยุโรปตะวันออกที่มีแม่น้ำหลายสาย ในแง่ขององค์การปฏิบัติการจริง T แปดสิบสี่ Oplot M ได้พิสูจน์ประสิทธิภาพของมันทั้งในสงครามเชิงรับและเชิงรุก กองทัพยูเครนได้ใช้รถถังรุ่นนี้ในแนวหน้าหลายแห่ง ทั้งในภาคตะวันออกและตอนใต้ของประเทศ โดยสามารถรับมือกับรถถังของฝ่ายตรงข้ามที่มีประสิทธิภาพสูงเช่นกัน แม้ว่า T แปดสิบสี่ Oplot M จะไม่ได้ถูกผลิตในจำนวนมากเหมือนกับรถถังรุ่นอื่นๆ แต่ความแม่นยำความทนทานและระบบการรบที่ทันสมัยทำให้มันเป็นหนึ่งในขุมพลังที่ไม่ควรมองข้าม ในปี สองพันยี่สิบห้า มีรายงานว่ายูเครนกำลังเจรจากับพันธมิตรเพื่อส่งออก T แปดสิบสี่ Oplot M ไปยังประเทศพันธมิตรเช่นไทยซึ่งเคยสั่งซื้อรุ่น Oplot M ไปแล้วหลายคันโดยการส่งมอบในอนาคตอาจมาพร้อมกับการอัปเกรดใหม่ เช่นระบบเซ็นเซอร์ เอ ไอ และระบบควบคุมจากระยะไกล จุดที่น่าสนใจคือการพัฒนาเทคโนโลยีร่วมระหว่างยูเครนกับบริษัทพันธมิตรจากยุโรปและอเมริกา เพื่อพัฒนาระบบควบคุมอัตโนมัติและปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งอาจทำให้ Oplot M รุ่นต่อไปสามารถปฏิบัติการในรูปแบบกึ่งไร้คนขับได้ แม้ว่าโลกจะเปลี่ยนไปมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่บทบาทของรถถังในสนามรบยังคงสำคัญ การพัฒนาอย่างต่อเนื่องของ T แปดสิบสี่ Oplot M เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่ารถถังยังไม่สูญพันธุ์จากสงครามยุคใหม่ หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มหันมาสนใจรถถังที่มีสมรรถนะคล้ายกับ T แปดสิบสี่ Oplot M โดยเฉพาะประเทศที่มีพื้นที่ภูมิประเทศที่หลากหลาย ซึ่งต้องการรถถังที่สามารถเคลื่อนที่ในสภาพพื้นที่ที่ซับซ้อนได้ดี และมีระบบอาวุธที่สามารถต่อรับใช้ได้ทั้งในพื้นที่ป่าเขา เมืองและที่ราบ อีกหนึ่งจุดแข็งของ T แปดสิบสี่ Oplot M คือความสามารถในการบำรุงรักษาซึ่งทางผู้ผลิตได้ออกแบบมาให้สามารถเปลี่ยนชิ้นส่วนหลักได้อย่างรวดเร็วในสนามรบ ลดระยะเวลาการซ่อมบำรุงและเพิ่มอัตราการปฏิบัติภารกิจให้กับหน่วยทหารที่ใช้งาน ในด้านยุทธศาสตร์รถถัง T แปดสิบสี่ Oplot M ยังสามารถใช้งานร่วมกับโดรนลาดตระเวน และระบบส่งข้อมูลสนามรบแบบเครือข่าย ทำให้ผู้บัญชาการหน่วยสามารถวางแผนโจมตีและรับข้อมูลจากแนวหน้าผ่านเครือข่ายแบบเรียลไทม์ โดยสรุปแล้ว T แปดสิบสี่ Oplot M ในปี สองพันยี่สิบห้า คือรถถังที่ยังคงรักษาความเป็นผู้นำในด้านการออกแบบ การป้องกันและการโจมตีไว้ได้อย่างครบถ้วน เป็นอาวุธที่พร้อมสำหรับสงครามยุคใหม่และยังคงถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อรองรับความท้าทายในอนาคต ขีดขีดขีด หากคุณต้องการให้ฉันใส่เสียงบรรยายหรือจัดรูปแบบสคริปต์ให้เหมาะกับการตัดต่อวิดีโอ YouTube มากขึ้นแจ้งได้เลยครับ คุณต้องการเวอร์ชันพร้อมแนะนำภาพประกอบแต่ละช่วงไหม